หลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมนำร่องไปก่อนแล้วนะคือเพราะว่าเดี๋ยววันนี้วันจริงก็จะมีเทศกาลมีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเพียงแต่ว่าให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับด้วยการถวายความอาลัยด้วยเนาะแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นการเหมือนพูดถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับไปที่จังหวัดแรกครับ101นี่บรรยากาศที่บึงพลานชัยครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะครับก็เป็นประธานในพิธี ในงานครับก็จะมีพิธีขบวนแห่ประทีปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับเข้าสู่บึงพลานชัย โอ้สวยงามจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหม คือปรับรูปแบบนะครับสีสันก็จะน้อยลงไปแต่ก็ยังคงความสวยงามแล้วก็สง่างามเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นผู้ร่วมงานก็จุดเทียนถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ก่อนปิดท้ายด้วยการแปลอักษรโดยนักเรียนนักศึกษาประสบนิกรชาวร้อยเอ็ด 10,101 คน ก็ทำสัญลักษณ์ 101 แสดงถึงความจงรักภักดีครับ ส่วนวันนี้ครับ จะเป็นงานลอยกระทงแล้วครับก็จะจัดประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปครั้งที่ 27 นะครับหรือว่างานลอยกระทงประจำปี 2568 นั่นเองก็จะมีกิจกรรมประกวดกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติกระทงประทีปใหญ่จาก 12 หัวเมือง มีขบวนแห่กระทงประทีปพระราชทานลอยลงสู่บึงพลานชัยและก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปกำแพงเพชรเช่นกันนะคะลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานริมแม่น้ำปิง ก็เน้นชุดโทนดำขาวค่ะสีสุภาพร่วมงานลอยกระทงสายธารานครชากังราวค่ะสืบสานประเพณีนะคะปีนี้ก็ปรับรูปแบบงานเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงค่ะมีการแสดงดนตรีกับร้องเพลงเทิดพระเกียรติกัน ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วอย่างที่หลายคนมีการพูดถึงนะคะพลุ น่าจะไม่จุดกันแต่จะสลับเป็นโดรนแปลอักษรที่นี่เช่นกันนะคะเขาใช้โดรนแปลอักษรซึ่งดีงามนะคะมีหลายชุดตะการตาบนท้องฟ้าเนี่ยแหละค่ะสวยงามไปอีกแบบ สวยจริงๆนะแล้วก็มีประชาชนได้ร่วมกันลอยกระทงเพื่อขอขมาแม่คงคาเหมือนเดิมค่ะ ลอยแบบรางน้ำก็มีลงสู่แม่น้ำปิงเลยซึ่งประดับพื้นที่ด้วยแสงไฟสีสวยงามมีเรือประทีปแล้วก็มีกระทงขนาดใหญ่ค่ะ
มาต่อกันที่จังหวัดตากครับ หลายหน่วยงานก็ร่วมการสืบสานประเพณีลอยกระทงสาย หลายประทีป 1,000 ดวงครับ บริเวณเวทีกลางลำน้ำปิงเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองตากนี่แหละ คอนเซ็ปต์ปีนี้ครับก็คือพันประทีปพันดวงใจชาวตากน้อมใจลอยกระทงสายถวายอาลัยแม่หลวงของแผ่นดินนะครับ ก็ปรับรูปแบบกันใหม่เนี่ยแหละครับให้สอดคล้องกับช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติและถวายความอาลัยไปในตัวด้วย ก่อนจะมีพิธีลอยกระทงสายครับชาวบ้านก็จะทำผ้าป่าน้ำนะที่ประกอบไปด้วยแพผ้าป่านะครับ ด้านในก็จะบรรจุอาหารคาวหวานมีเมี่ยงหมากพลูบุรี ผ้าอาบน้ำฝนนะครับแล้วก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูปมาทำพิธีด้วยเพื่อขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็ทำการซักขออภัยครับแล้วก็ทำการชักผ้าบังสุกุลนะครับก่อนที่จะนำผ้าป่าน้ำเนี่ยลอยลงไปในแม่น้ำปิงด้วย ส่วนกองเชียร์ที่อยู่ริมฝั่งครับก็ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานครับท่ามกลางกระทงสายที่ทอดยาวสุดสายตา แสงไฟจากกะลามะพร้าวก็สว่างระยิบระยับครับเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตากนะครับในเทศกาลลอยกระทงแบบนี้ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานแล้วก็พัฒนามาเป็นการแข่งขันลอยกระทงสายชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนที่วัดเขาพระศรีสันเพชรยาราม หรือว่าวัดเขาพระนะคะ อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีค่ะ จัดงานลอยกระทงสวรรค์หนึ่งเดียวในโลกนะโอ้ ดูการจัดงานเขานะคะ คือการให้กระทงลูกโป่งลอยขึ้นสู่ฟ้า มีห่วงเสี่ยงทายให้ประชาชนด้วย มีนักท่องเที่ยวด้วยเต็มไปหมด ท้าทายความแม่นค่ะ งัด skill ลุ้นระทึกกันไปนะ ลูกโป่งจะเข้าห่วงหรือไม่ ถ้าของใครเข้าห่วงก็ลุ้นรับของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวพัดลมจักรยานอย่างเงี้ยค่ะนี่ขึ้นไปแล้ว นะคะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งลุ้นโชคนะ ตามคอนเซ็ปต์ของเขา ในงานก็ยังมีนักแสดงลิเกมาสร้างสีสันร่วมลอยกระทงสวรรค์ด้วยนะคะ ช่วยขายกระทงสวรรค์โปรนาทีทองค่ะ ใครซื้อกระทงสวรรค์กับนักแสดงลิเกลอยเข้าห่วงได้รับเงินรางวัลเงินสด 500 บาทค่ะ 500 ก็สตุ้งสตางค์นะคนก็มาต่อคิวกัน โดยพระครูโสพลโพธิมันค่ะ เจ้าอาวาสวัดเขาพระ บอกว่าประเพณีลอยกระทงสวรรค์เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาพระจัดครั้งแรกปี 2502 เลยนะโอ้โหสืบทอดมา 66 ปีแล้ว เชื่อกันว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกลอยสิ่งไม่ดีให้พ้นไป เพื่อเสริมสิริมงคลที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเราก็จะได้อ้าแขนรับได้ งานจัดถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนเลยนะคะ
ก็ปรับรูปแบบกันไปเยอะเนาะแต่ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้แต่แน่นอนว่าบางคนก็ยังรู้สึกว่าก็
จริงค่ะ
แม่บรรยากาศแม้ว่ามันจะ drop ไปบ้างแต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ